สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันเนาะค่ะ มื้อนี้พวกเฮาพากันมาพิชิตภูเป้งกันเด้อค่ะพี่น้อง ขึ้นมาแล้วค่ะ ตามคำซาคำลือเขาบอกว่าเห็ดเผาะออกอยู่เทิงสันภูเป้งว่าซั่นพี่น้อง มาแล้ว มาฮอดสันภูเป้งแล้วจ้า ดอกไม้ก็งามงาม เมืองไทยให้พี่น้องเบิ่งก่อน เพื่อบ่ได้เห็ดเผาะ เบิ่งทิวทัศน์ไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง จะมาตามล่าหาเห็ดเผาะคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อน่ะ <laughs> เปลี่ยนหมายใหม่ มาภูเป้ง บ่แม่นภูขี้ไก่ ภูเป้งของแท้เลยบัดนี้เนี่ยพี่น้อง สิขึ้นไปเทิงหลังแปพอ มื้อนี้มากับปั่นตู้ส้มกับสาวตัง หุ่นขึ้นไปก่อนแล้วพอจ้า กำลังบืนภู <laughs> ผักหวานต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นบักใหญ่เลยพอ ยอดเต็มเลย กำลังเป็นขี้ฝ้าย เออ กำลังเป็นขี้ฝ้ายพี่น้องเอ้ย เนี่ยกำลังเริ่มออกโซเซ กำลังเป็นฝ้าย ตามล่าหาเห็ดเผาะ มีตั้งแต่ดอกน้อย มันก็สิดอกท่อกันเบิดนั่นแหละนะสมน่ะ อู้ นั่นน่ะ
ดอกเดียวกัน
ปาดกว่า
กำลังสิออก
กำลังสิออก กำลังเป็นขี้ฝ้ายพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ออกดอก เออ เบิ่งเป็นบุญตาดู เออ เห็ดอยู่ภูเป้งออกอยู่ดอกพี่น้อง ออกของแท้ละ แต่ว่าออกเป็นขี้ฝ้าย
โอ้ จะไปเคลียร์แม่ เสื้อมันสิตาย
เออ แม่นอยู่ แม่นคนเคลียร์เหรอ ผู้นั้นเคลียร์ไป ผู้นี้เคลียร์มา
โอ้ มันเก็บใหญ่เด้อ
ปาด นั่นน่ะ ซ้ำนั่นน่ะติ
แตก
โอ้ แม่นอันนี้ใหญ่พอ
ใส่ใส่
อันน่ะ
ปาด พุ่นน่ะ อุ้ย ตังจากหน่อยเฮามา
นี่ๆๆ บ่
สองสามมื้อ
อุ้ย สองสามมื้อ
เดี๋ยวมันสิตาย ปลานี่ดอกใหญ่
มันจะมีต้องเป็นดำเนาะ
มีดอกใหญ่เลย น่ะ ว่าสิไปเคลียร์เนี่ยเนาะ มันเป็นขาวๆอยู่เด้อ แม่น แม่นบ่ อันขาวน่ะ อันขาวแม่นบ่
แม่นนั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นเนาะ
เออ มันกำลังเป็นฝ้าย
โอ้ แม่นแล้วเดี๋ยว ตายบ่
บ่ อยู่ข้างล่างก็จังซี่ละ เป็นขี้ฝ้ายคือกัน
บอกความกันนะ
เออ
จำไม่ได้หมองน่ะ ที่เป็นใหญ่ เนี่ยอยู่แถวน่ะ
เนี่ย
อ้าว อีหลอกเย่
โอ้ <laughs> เจ้าคือบ่ลงไปเก็บข้างล่างพุ่นน่ะนะสม
ครับ
เมื่อยสุด
บ่มีแฮง
เมื่อยอีหลีละ
นอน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 อยู่
นี่ไปจับอึ่งอีกอะ
พากันกางมุ้งนอนอยู่กลางห้อง
นี่นี่ตัง ตังมาขูดเบิ่งนี่ เบิ่งดูตัง
นี่ที่บ่เป็นขี้ไฟ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เบิ่งดู
สองดอกเก้าขีด
โอ้ พุ่นน่ะ
นั่นน่ะ เห็นบ่
เอ้ย พุ่นน่ะ มองจังซี่แล้วมันเป็นดอกใหญ่
นั่น
เห็นบ่น่ะ ปาด เห็นบ่ นั่นน่ะ
คือบ่มีดอกใหญ่หรอ มันบ่ขาวยังไงมันบ่
มันนี่มันก็เกิด
กำลังเป็นขี้ไฟ เดี๋ยวเขาสิว่าตัวอีกต่อๆ กันอีก อีโตนสาดคู่เพิ่นที่มา
เดี๋ยวเขาสิว่าไปขวดให้หยังเป็นขี้ไฟไว้มันยัง
แม่น ขวดหาดอกมันใหญ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย สรุปแล้วเฮาถืกตั๋วเนาะค่ะ เห็ดเผาะยังบ่ทันได้ออก ออกอยู่แต่ว่าหนกทำขี้ไฟนี่ละ ไปไป เดี๋ยวสิเอามันตายบ่ไปขูดอีกดอกพี่น้อง ซ้ำนี่ละ อันนี้ก็ดอกหยังบ่น่ะพี่น้อง งามงาม มันเป็นต้นสมุนไพรบ่ฮะ นี่ มันสมุนไพรบ่ฮะพี่น้อง ผู้ใดรู้บอกหน่อยเด้อ <laughs> วันหลังสิได้เก็บไปนำ หาเที่ยได้เอาไปอัน เขาหมอยา งามงามพี่น้องเบิ่งดู สวยงาม ให้เพิ่นอยู่ตามธรรมชาตินี่แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหาเห็ดเผาะได้บ่เฮา ผู้น่าสันบ่ผู้ พิชิตยอดภูเป้งพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกกระเจียวนี่แล้วนะ ดอกกระเจียวก็เฒ่าๆ แล้ว อายุรุ่นเจ้าของพุ้นละ พุ้น หลายอยู่พุ้น ดอกกระเจียวก็ได้พุ้น ถืกฝนอีกต่างหากพุ้น รุ่นเจ้าของพุ้นละนะ อ่อนๆ ก็สิมีแน่อยู่ดอก ที่เก็บอ่อน พุ่นดอกอ่อนๆ มันเนาะ เอามันดอกกระเจียวนี่ละมื้อเนี่ย มุมๆ ดอกกระเจียวคือเก่าเตี่ย ขาด เอามาจังซี่นี่ เฮาก็บ่ได้อีหยังดอกเด้อพี่น้องเอ้ย มา เออ นี่นี่นี่ เออ เบิ่งพุ่น คนบางคนน่ะขึ้นต้นผักหวานแล้วบาดทีเนี่ย บ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งกลับบ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> มันลิงภูเป้งแล้วมัน <laughs> เมื่อใดก็ถือกันแต่คนตั๋ว เอามาสั่งแต่นั้นเหรอ <laughs> ผักหวานก็บ่งดีๆ พี่น้องพุ้น สูงๆ พุ้น บ่ขึ้นเอาดอก ขึ้นบ่ได้ <laughs> ผักหวานก็มีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ เด้อพี่น้องเอ้ยพ่อ จ้า อยู่สูงๆ ก็มีไม้พาดขึ้นอยู่ดอกพุ่นน่ะ เอาขี้คร้านขึ้น รอให้ตู้ส้มเรามาขึ้นเอา <laughs> มาขึ้นเอารถ แล้วก็ขึ้นยากหลาย สัญญาณจนตก
บ่ได้ก็บ่ว่าได้คร้านขึ้น
<laughs> มาเด้อ บัดนี้พี่น้องเก็บผักสาบบัดที่เนี่ย เห็ดเผาะบ่ได้เก็บผักสาบทนดัว <laughs> ว่าท่านออกกับพากันมันหาวโด่งๆ อยู่ผู้ใดก็ได้ <laughs> คนตัวกับตัว <laughs> ผักสาบงามๆ เลยค่ะ เนาะ เจียงจังค่อยเอิ้นผักสาบเหรอ เพิ่นเอิ้นผักอีนูนติ แซ่บเด้อล่ะ ยังสลาใบมันน่ะ ใบคาบมันน่ะแซ่บ นี่ <laughs> บ่ได้เห็ดเผาะ เอาสิย่างว่าบัดที่น่ะ ปู๊ย ดงผักสาบพี่น้องเอ้ย ชิวทิวทิวปิ้ว ดงผักสาบ โอ้ กระต่าน้อยก็บ่ได้เอามาแล้วแม่มื้อน่ะ เอาแต่ถุงมา
นี่เด้อน่ะ แม่ซื้อถุงเขียว เออ เส้นบ่มีน้ำใส่เด้อน่ะ
แม่นบ่ล่ะ เอาไปเดินปากเบี้ยวลังงังเด้
แม่น น่ะ ต้นน้อยๆ ยอดดากเจ้าน่ะ ยอดงามน่ะ น่ะ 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 เออ แม่นเบิดแล้ว
ฮะ
เก็บผักหวานลงภูห่อ
แม่นบ่ล่ะ แม่นผักสาบบ่ล่ะเนี่ย
แม่น
แม่นอยู่เด้เนาะ
แม่น แม่น บ่แม่นจังได๋ โอ้
เก็บผักสาบเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย
เบิดใหญ่พอหลายๆ มาบ่ฮอด
เออ เข้าตัวให้เฮามาก่อนติ ตัวไหลเนาะ เฮานี่ก็ได้ เฮ็ดให้เข้าตัวได้
นี่หมากสตอบ่
เออ
ป้าบ่เลย
ไปกินรถยามแม่ ปากเบี้ยวละงาง
เอาป้าบ่เอาไทย สตอป้า
เออ เอา เอาได้ปะล่ะ นี่ ไปต่อ ได้แต่ผักสาบนี่ละ เอ้า ฮะ โอ้ย ตะกี้นี่ ออกนี่เลี้ยงกัน เหลืองอีหุยนั่นน่ะ เห็ดละโงก ตะกี้ยายเคยมาเก็บนำเพิ่นอยู่น่ะ เทื่อละ 30 ดอก 40 ดอกพุ้นเด้อน่ะ โอ้ ดอกกระเจียว เก็บดอกกระเจียวซะแล้วพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องเอ้ย เก็บดอกกระเจียว นี่ ได้ขึ้นมาแล้วเนาะ <laughs> ได้หยังก็เอาซั่นตั๊ว เป็นไร เอาดอกหาดอกอ่อนๆ บานเบิดแล้ว น่ะ โอ้ สวยงาม แกกระสร้างหัวมันทะรุ่นเจ้าของพุ้นแล้วเนี่ย อุ่น พี่น้องเอ้ย เข้าตั๋ว ให้มาหาเห็ดเผาะ <laughs> บ่พ้อเห็ดเผาะก็เอาดอกกระเจียว มีอ่อนบ่วะ เก็บไปฝากพี่ฝากน้องเขาเด้อเนาะ สวยๆ ดอกนี่จุ่มๆ สวยๆ เลย มาแล้ว ได้อิหยังก็เอาอันนั้นแหละจ้า ดอกอ่อนๆ พุ่น เทิงผักสาบ เทิงดอกกระเจียวยัดใส่นำกันนี่ล่ะ ไป ไปไหนพี่น้องเอ้ย สบายใจแล้วบัดนี้น่ะ เฮาก็ถืกตั๋วอย่างสบายใจเนาะจ้า กลับบ้านเฮา ส่ำนี้ละ เออ กลับบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย บัดนี้น่ะ พิชิตภูเป้งแล้วก็ลง ถึงเวลาเราก็ลง เพียนแนวมา <laughs> ไป กลับบ้านเฮาพี่น้อง บ่หวาน บ่หวาน มันขาลงภูเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ นั่น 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 พิชิตภู มื้อนี้เฮา โอ้ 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 อีแม่กู จับดีๆ เด้อ นั่น เออ นั่นล่ะ บู๊ย พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ก้อนหินกิ้งออกนา สั้นส่ำใดพุ่นน่ะ พ่อใหญ่สมเราลงไปถ่ายอยู่ข้างล่างแล้วพุ่น <laughs> เดี๋ยวก็สิเอาดากลงนี่ล่ะ เอาพี่น้อง บัดนี้เฮามาสรุปผลงานเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามาอันขูดเห็ดเผาะ เฮาก็บ่ได้เห็ดเผาะ จะได้เป็นผักล้วนๆ เลย เทิงดอกกระเจียว เบิ่งของเฮานะคะ เอาบ่เลือกดอกกระเจียวก็ได้ ใส่ในม้วนใส่ในถุงเดียวกัน ผักหวานกับพ้องผักหวาน มันค่อยเอาไปล้างเอาอยู่บ้านเฮา งามๆ บ่ได้ถ่ายดีปานใดดอกจ้า เพราะฝนมันตก มันก็มี <laughs> เรามีหลายเบิ่งเนาะ นั่งค้ำฟัง <laughs> สรุปว่าเฮาบ่ได้เห็ดเผาะเนาะพี่น้อง เอาไว้จักอาทิตย์หนึ่งพุ้นละ เอาจั่งค่อยสิมาใหม่ <laughs> ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขเด้อค่ะ สิขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ